รอมฎอนปันจอเขาทำสิ่งที่จริงๆช่วงเลือกตั้งพรรคอื่นก็เคยทำเช่นพรรคประชาชาติก็เคยคิดจะทำนะครับนั่นก็คือการออกกฎหมายยกเลิกพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรปี 2551 นะครับโดยคุณรอมฎอนปันจอตอนนี้เขามีการให้ประชาชนเข้าไปแสดง ลงรายชื่อนะครับตามกระบวนการรับฟังความคิดเห็นมาตรา 47 ของรัฐธรรมนูญนะครับจนล่ารายชื่อไปได้ เรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ก็คือ ปัญหากอรมนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเห็นนะครับคนก็สนใจกันนะครับแม้กระทั่งคุณอดิศรเพียงเกต พรรคเพื่อไทยเองนะครับเมื่อวานนี้ก็มาให้สัมภาษณ์ว่าเห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลกำลังทำปกติคุณอดิศรเนี่ยงานหลักของแกคืองานคัดค้านพรรคก้าวไกลคราวนี้คุณอดิศรเห็นด้วยว่าสิ่งที่กำลังทำก็คือการยุบกอรมนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะกอรมนเนี่ยเหมือนทหารคุมประชาชนในพื้นที่3จังหวัดและพื้นที่อื่นๆใช้อำนาจเกินขอบเขตนะครับจริงๆกองทัพควรจะมีบทบาทแค่การรบการป้องกันศัตรูเท่านั้นไม่ใช่มาทำหน้าที่รักษาความมั่นคงภายในซึ่งควรจะเป็นหน้าที่ของตำรวจหรือมหาดไทยคุณอดิศรก็ให้สัมภาษณ์ว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่ก้าวไกลเสนอซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนานๆเราจะเห็นคุณอดิศรบอกว่าเห็นด้วยกับก้าวไกลปกติ คุณอดิศรด่าตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ทิศทางการเมืองเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนของเพื่อไทยเห็นด้วยกับบางเรื่องของก้าวไกลเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะถือว่าสังคมได้มีฉันทานุมัติเกิดขึ้นนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอะไรแต่ปรากฏว่าวันนี้มันไม่น่าเชื่อนะครับว่าขณะที่ คนในสังคมนะครับหรือว่าพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยเนี่ยคุณอดิศรที่โจมตีก้าวไกลทุกวันยังบอกว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดยุบกอรมนเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย อยู่ดีๆออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมน นะครับ คุณเศรษฐาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกอรมน ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตตรงนี้ว่า คุณเศรษฐามีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน ผู้อำนวยการของกอรมนคือเศรษฐาทวีสินบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดเศรษฐาทวีสิน มันตลกไหมเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาไม่ควรจะพูดเลยด้วยซ้ำเพราะคุณเศรษฐาเป็นผู้อำนวยการกอรมน ดังนั้นเมื่อคุณเศรษฐาเป็นผู้อำนวยการกอรมนคุณเศรษฐาไม่ต้องพูดว่าคุณเห็นด้วยกับการยุบหรือไม่เห็นด้วยเพราะคุณเศรษฐามีส่วนได้เสียถ้าคุณเศรษฐาบอกว่าไม่เห็นด้วยมันก็จะถูกตีความว่าคุณเศรษฐาเนี่ยกลัวตัวเองจะสูญเสียอำนาจ นะครับในการควบคุมกอรมนเพราะมันไม่มีให้คุณคุมอีกต่อไป นะครับคุณเศรษฐาวันนี้ให้สัมภาษณ์โดยลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นผู้อำนวยการกอรมน แล้วก็บอกว่านะครับไม่เห็นด้วย ที่จะมีการยุบกอรมน นะครับ กรณีที่คุณอดิศรเพียงเกตบัญชีรายชื่อเพื่อไทย ประธานวิปรัฐบาลบอกว่าเห็นด้วยนั้นโดยบอกว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐทำให้อำนาจรัฐมีเหนือประชาชนคุณเศรษฐาถามว่าใครเป็นคนพูด ผมไม่เคยพูดเลย แน่นอนครับคุณเศรษฐาไม่เคยพูดอยู่แล้วครับเพราะคุณเศรษฐาเป็นคนคุมกอรมนไงครับคุณอยากได้กอรมนอยู่แล้วแต่คนของพรรคคุณเนี่ยเขาพูดคุณอดิศรเขาพูด แล้วคุณเศรษฐาในฐานะเป็นนายกของจากพรรคนี้เนี่ยควรจะเคารพคุณอดิศรเพราะเมื่อเขาพูดเนี่ย พอเขาพูดเรื่องอื่นที่ด่าก้าวไกลคุณไม่ขัดเขาเลยอะแต่พออดิศรไปพูดสนับสนุนเรื่องที่ก้าวไกลจะทำ แล้วไปพูดในเรื่องซึ่งขัดใจทหารกลายเป็นคุณเศรษฐามาแสดงจุดยืนปกป้องทหาร บอกว่าผมไม่เคยพูดเรื่องยุบกอรมน แล้วบอกต่อด้วยว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะไปกอรมน นะครับจะไปมอบหมายนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานที่กอรมนย้ำนะครับว่าปัจจุบันนี้เศรษฐาทวีสินคือผู้อำนวยการกอรมน ไม่ใช่ทหารนะครับดังนั้น คุณเศรษฐาในฐานะบุคคลจะมองเรื่องของกอรมน อย่างไรก็ตามแต่ แต่คุณเศรษฐามีหัวโขนเป็นผู้อำนวยการองค์การนี้ นะครับคุณเศรษฐาพูดเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะถ้าคุณเศรษฐาพูด สังคมจะมองว่าคุณเศรษฐาพูดเพราะคุณเศรษฐากลัวสูญเสียหน่วยงานในกองทัพซึ่งตัวเองคุมได้อยู่หน่วยงานเดียวคือกอรมน เข้าใจไหมครับคุณเศรษฐาคุณไปพูดอย่างนี้ไม่ได้ นะครับคุณเศรษฐาบอกว่าผมไม่เคยพูดเรื่องยุบกอรมน นะครับคำพูดเป็นของคุณอดิศรนะครับ คุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวใหญ่ที่กอรมน จะเป็นเรื่องที่ดีไม่ต้องไปยุบกอรมน ขอให้รอบ่ายนี้ดีกว่า นะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าการแถลงข่าวใหญ่เนี่ยคืออะไรนะครับคุณเศรษฐาก็ไม่ตอบบอกว่าเดี๋ยวไปรอฟังดีกว่าผมเดาว่าอย่างนี้นะครับพรรคเพื่อไทยคนในพรรคเนี่ยเขามีคนบอกผมแบบนี้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ชนทหารหรอกนะครับ แต่สิ่งที่เขาจะทำคือเขาพยายามจะหว่านล้อมนะครับเขาพยายามจะเจรจานะครับให้ทหารเนี่ย โอนอ่อนกับประชาชนบางเรื่องเช่นเอาที่ดินทหารเนี่ยมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ถ้าเรื่องนี้ถ้าท่านชมจำได้ผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าแนวทางหนึ่งที่เพื่อไทยเขาจะทำนะครับนั่นก็คือ ให้ประชาชนเนี่ยเอาที่ดินทหารมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับเช่น มีคนบอกผมว่าวันนี้จะแถลงข่าวที่กอรมนซึ่งคุณเศรษฐาคุมอยู่ตอนนี้ว่าที่ดินของทหารในภาคอีสานจะเอาให้ประชาชนใช้ได้อย่างไร แล้วเขาก็หวังว่านี่มันจะเป็นการรื้อฟื้นภาพลักษณ์ของกองทัพให้ดีขึ้นว่ากองทัพเนี่ยไม่ได้ ทิ้งประชาชน นะครับแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้กองทัพเอาที่ดิน ที่กองทัพยึดที่กองทัพเอาไว้ในค่ายทหารให้ประชาชนใช้เรื่องนั้นมันเรื่องยุบยิบจิบจอย เล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ เรื่องการยุบกอรมนนะครับเรื่องของบทบาททหารทางการเมืองเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเรื่องของ การบอกว่าจะให้ใช้ที่ดินทหาร หรือไม่ให้ใช้ที่ดินทหารนะครับดังนั้นวันนี้คุณเศรษฐาสัมภาษณ์ไปทางหนึ่งนะครับตรงกันข้ามคุณอดิศรเพียงเกษไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไรเราต้องชมว่าอย่างน้อยพรรคก้าวไกลมีคนที่ทำเรื่องนี้จริงนะครับนั่นก็คือคุณรอมฎอนปันจอซึ่งก็เป็นบัญชีรายชื่อนะครับของพรรคก้าวไกลอันดับที่20ครับแล้วก็เป็นก้าวไกลที่ทำงานในพื้นที่3จังหวัดอย่างต่อเนื่องคุณรอมฎอนเนี่ยผมรู้จักตั้งแต่เป็นนักศึกษาปริญญาโทเขาเป็นเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนสนใจพื้นที่3จังหวัดอย่างต่อเนื่อง และเป็นคนสนใจในแบบที่ตั้งใจจริง นะครับเป็นคนที่ทำงานในพื้นที่ได้รับคำชื่นชมจากนักวิชาการ NGO ภาคประชาชนสื่อในพื้นที่3จังหวัดเยอะว่าคนคนนี้ตั้งใจทำงานมันรอมฎอนเนี่ยเขาไม่ใช่ลูกหลานคนรวย นะครับเขาก็เป็นลูกหลานชาวบ้านที่ทำงาน นะครับในพื้นที่3จังหวัดพอก้าวไกลจะ ลงเลือกตั้งก็เลยชวน รอมฎอนมาเป็นสมาชิก นะครับแล้วบัญชีรายชื่ออยู่ที่20รอมฎอนก็ได้เข้าสภาไปแล้วรอมฎอนก็ทำในสิ่งที่เขาเคยสัญญากับชาวบ้านในพื้นที่3จังหวัดว่าเขาจะเสนอกฎหมายให้มีการยุบกอรมน นะครับ เขาจะเสนอกฎหมายให้มีการยุบกอรมน เขาก็ทำตามที่เขาพูด นะครับส่วนพรรคประชาชาตินะครับเคยพูดว่าจะเรียกร้องให้มีการยุบกอรมนแล้วพรรคประชาชาติทำอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า ข้อนั้นผมไม่ทราบไม่สามารถตอบได้ นะครับไม่สามารถตอบได้แต่วันนี้เราเห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาทำจริงอย่างที่เขาเคยหาเสียง นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นก็เป็นพรรคซึ่ง มักจะหาเสียงแบบหนึ่ง แต่ถูกมองว่าทำจริงๆอีกแบบหนึ่ง เป็นแบรนด์เพื่อไทยตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยสนุก ก้าวไกล เปิดพื้นที่ในสภาผู้แทนราษฎรให้ประชาชนล่ารายชื่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนนะครับ ส่วนคุณเศรษฐาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนจะไปยุบทำไมกอรมนเขาดีอยู่แล้ว นะครับ สิ่งนี้จะใช้คำว่าคุณเศรษฐามีท่าทีโอทหารได้หรือเปล่า ผมคิดว่าเราสามารถใช้คำนี้ได้ เพราะกระบวนการที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับก็คือ กระบวนการของการล่ารายชื่อประชาชนนะครับ ซึ่งกฎหมายอนุญาตให้สามารถทำได้นะครับประชาชนเห็นด้วยกับความเปลี่ยนแปลง กฎหมายต่างๆมากขนาดไหนนะครับคุณรอมฎอนเองของพรรคก้าวไกลเองเขาก็เคยมีการโพสต์ประเด็นนี้เอาไว้นะครับว่า ตอนนี้นะครับในพื้นที่ถึงขั้นมีการรณรงค์ save กอรมนกันแล้ว เชิญชวนทุกคนแสดงความเห็นต่อร่างพรบยุบกอรมนที่เว็บสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเห็นด้วยว่ายุบก็กดเห็น ยุบก็ตอบว่าเห็นด้วยถ้าคิดว่าไม่ยุบก็เลือกไม่เห็นด้วยนะครับ คุณเศรษฐาเนี่ยควรจะเข้าใจการทำงานของระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยว่าเมื่อประชาชนเขามีการล่ารายชื่อกันนะครับเขามีการเชิญชวนให้ประชาชนแสดงความเห็นกันเนี่ย คุณเศรษฐาซึ่งเป็นนายก ไม่จำเป็นต้องมาแสดงความเห็นสอดแทรกว่าคุณเศรษฐาคิดว่าการเลิกไม่มีความจำเป็นมันไม่ใช่หน้าที่คุณเศรษฐาในเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องพูดไม่ใช่เศรษฐาทวีสินพูด นะครับเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาล้ำเส้นไหมผมคิดว่าวันนี้คุณเศรษฐาล้ำเส้นเพราะขณะที่ สภานะครับเขาล่ารายชื่อประชาชนเรื่องของการลงมติ นะครับยุบกอรมนคุณเศรษฐากลับบอกว่าผมไม่เห็นด้วยผมไม่เอา คุณไม่เอาเรื่องของคุณครับแต่คุณไม่มีสิทธิ์พูดมากกว่าประชาชนหรอกครับคุณเศรษฐานะครับ พรรคก้าวไกลนะครับเขาก็แสดงบทบาทนะครับตรงกันข้ามกับคุณเศรษฐานะครับนั่นก็คือขณะที่คุณเศรษฐาบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ผมไม่เอาเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลก็มีการโพสต์ข้อความว่า ถึงเวลาปิดฉากกอรมนแล้วหรือยังองค์กรพิเศษมรดกสงครามเย็นนะครับคืนชีพยุครัฐบาลปี 49 อ้างภัยความมั่นคงคุกคามพลเรือน ผลักดันร่างกฎหมายยุบกอรมนของก้าวไกลในสภาจะนำสู่การยุบกอรมน ยกเลิกกลไกพิเศษที่นำโดยทหารยกเลิกการแก้ปัญหาการเมืองด้วยการทหารสถาปนาประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นและสร้างสันติภาพที่ชัดเจนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้นะครับนี่คือสิ่งที่ พรรคก้าวไกลเขาได้มีการประกาศเอาไว้นะครับขณะที่พรรคการเมืองอื่นนั้น ดูจะเลือกเส้นทางของการปกป้องทหารนะครับหรือว่าเส้นทางของการโอทหารเส้นทางของการเอาใจทหารมากกว่าจะเป็นเส้นทางของ การฟังนะครับหรือว่าการพิจารณาปัญหากอรมนในมุมที่กระทบกระเทือนประชาชนจริงๆมุมนี้ยังไม่มีใครในสภาทำให้ประชาชนเห็นนะครับว่า สภาจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในเรื่องต่างๆได้อย่างไรนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับของ การ รณรงค์ล่ารายชื่อให้มีการยุบกอรมน สิ่งที่น่าสังเกตเป็นพิเศษก็คือมันมีขบวนการที่ถูกตีความหรือถูกอธิบายนะครับว่าเป็น I.O. นะครับ ออกมาสกัด ไม่ให้มีการ ทำประชามติของประชาชนเรื่องของ การ ทำการยุบกอรมน นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือตัวอย่างที่มีการเผยแพร่กันนะครับว่ามีเพจซึ่งถือว่าเป็น IO เนี่ย เข้ามาร่วมขบวนการที่จะปกป้องการมีอยู่ของกอรมนนะครับอย่างไรบ้างนี่เป็นภาพจากเว็บไซต์ของศูนย์ข่าวอิสรานะครับเขารายงานว่าเมื่อมีการรณรงค์นะครับ ให้มีการแก้ไขกฎหมายยุบกอรมนนะครับ เพจนะครับของ ศูนย์ข่าวอิสรานะครับเขาก็มีการพูดถึง เพจต่างๆเอาไว้ค่อนข้างมากนะครับว่ามีหลายเพจนะครับที่ได้ออกมา เรียกร้องนะครับมีหลายเพจที่ได้ออกมา รณรงค์นะครับหรือโจมตีแนวคิดในการยุบกอรมนซึ่งจริงๆเป็นงานของสภาผู้แทนราษฎรที่เขาทำกันนะครับเช่นบางเพจก็บอกว่า คนพวกนี้เป็นอะไรไปถึงชอบดูถูกเสียงของประชาชนแล้วก็บอกว่าการมีกอรมนเนี่ยชาวบ้านอยากได้ทหารอยากได้นะครับประชาชนอยากได้ใครที่อยากให้กอรมนยุบแน่จริงไปบอกให้โจรเลิกวางระเบิดเลิกยิงชาวบ้านเผากล้องดินะครับ เอกราชอธิปไตยความมั่นคงของบ้านเมืองต้องมาก่อนนะครับผลประโยชน์ใดๆนะครับแล้วก็บางคนบางเพจก็มีการบอกว่า save กอรมนค้านรอมฎอนปันจอนะครับบางคนก็มีการปั่นกระแสแฮชแท็ก save กอรมนออกมาคัดค้านการเคลื่อนไหวรอมฎอนปันจอนะครับโดยเพจซึ่งมีชื่อว่าใครชอบลุงตู่มาอยู่บ้านนี้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ครับมีเพจที่ชื่อว่าปราดสามสีมีเพจที่ชื่อว่าเจ๊จุกคลอง3 FC ต่างๆนานานะครับอันนี้เป็นภาพจาก เพจของสำนักข่าวอิสรานะครับก็ขอบคุณเพจสำนักข่าวอิสราด้วยที่มีการรวบรวมเอาไว้นะครับว่ามีเพจในลักษณะนี้ที่ออกมาต่อต้านนะครับ สิ่งที่สภากำลังทำตามกฎหมายนั่นก็คือการฟังความเห็นประชาชนในการ ยุบหรือไม่ยุบกอรมนนะครับมีรายงานข่าวว่าขบวนการต่อต้านเกิดขึ้นในลักษณะนี้อย่างที่ได้ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปเพราะฉะนั้นก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างประหลาดนะครับแล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าร่างพรบยกเลิก กองอำนวยการความมั่นคงในราชอาณาจักรเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณรอมฎอนพรรคก้าวไกลเขาใช้ในการฟังความเห็นประชาชนตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญนะครับสามารถทำได้ขบวนการ IO มีความขัดขวางความพยายามขัดขวางอยู่นะครับพรรคเพื่อไทยคุณอดิศรเพียงเกษบอกว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับที่ควรจะต้องมีการ ยกเลิกนะครับหรือว่ามีการ แก้ไขนะครับหรือว่ามีการปรับปรุงกฎหมายนี้ได้แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นท่าทีของคุณอดิศรที่ น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคุณอดิศรแสดงความเห็นใน ลักษณะนี้นะครับใน Twitter หรือ Facebook ของผู้สมัครสสก้าวไกลอีกท่านหนึ่งก็มีการโพสต์เอาไว้นะครับว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นญัตติยกเลิกกอรมน มีคนเข้ามาแสดงความเห็นสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น IO เข้ามานะครับคุณเศรษฐาทวีสินในกระแสนี้ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณเศรษฐาไม่จำเป็นต้องแสดงความเห็นอะไรหรือถ้าคุณเศรษฐาอยากแสดงความเห็นคุณเศรษฐาไปที่เว็บไซต์ของรัฐสภานะครับเขาเปิดให้ประชาชนแสดงความเห็นได้ตามมาตรา 47 ไปใช้ความเป็นประชาชนหนึ่งคนที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินโหวตปกป้องกอรมนถ้าแบบนั้นคุณเศรษฐาทวีสินทำได้ครับว่าในฐานะที่ชื่อเศรษฐานะครับคุณเศรษฐาคิดว่าการมีกอรมนจำเป็นอย่างไร นะครับถ้าคุณเศรษฐาคิดว่าเรื่องตรงนั้นจำเป็นนะครับคุณเศรษฐาใช้สิทธิ์ของตัวเองในฐานะประชาชนไปแสดงความเห็นในกฎหมายนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าคุณเศรษฐาต้องการใช้สิทธิ์ของคุณเศรษฐาในฐานะนายกคุณเศรษฐาทำไม่ได้ครับ คุณอดิศรเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นด้วยนะครับ เขามีเอกสิทธิ์ของเขาในการพูดเพราะเขาพูดในฐานะนายเอกอดิศร นะครับ แต่พอคุณอดิศรพูดปุ๊บคุณเศรษฐารีบออกมาบอกว่าคุณเศรษฐาไม่เห็นด้วยกับคุณอดิศร คำถามคือคุณเศรษฐาเป็นใครถึงมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้มากกว่าประชาชนคนอื่นได้ครับ การมีหรือไม่มีกอรมนนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์จะพูดได้เท่ากันคุณเศรษฐาไม่จำเป็นต้องมาบอกหรอกครับว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องเลิก ในกระบวนการการรับฟังความเห็นเนี่ยทุกคนมันคนเท่ากันแล้วครับ คุณจะอยากมีอยู่ก็เรื่องของคุณ แต่ในกระบวนการรับฟังความเห็นที่สภาเขาทำกันอยู่เนี่ยเศรษฐาทวีสินไม่มีสิทธิ์จะมาบอกว่าผมจะเอาอย่างนั้นผมจะเอาอย่างนี้เพราะคุณเป็นประชาชนเท่ากับประชาชน นี่ไม่ใช่การถามเศรษฐาในฐานะนายก ถ้าคุณเศรษฐาอยากปกป้องกอรมนคุณเศรษฐาไปที่เพจสภาแล้วไปใช้สิทธิ์หนึ่งคนโหวตว่าผมเศรษฐาทวีสิน ผมชอบกอรมน ผมฟินเวลาเห็นทหารได้ควบคุมประชาชน ผมชอบมากผมต้องการให้มีกอรมนต่อไปคุณเศรษฐาไปโหวตอย่างนั้นได้แต่ในฐานะความเป็นนายก ในฐานะคุณเศรษฐาเป็นผู้อำนวยการกอรมนด้วยเนี่ยคุณมีส่วนได้เสียของผลประโยชน์ในเรื่องนี้ คุณไม่มีสิทธิ์จะพูดครับว่าเรื่องนี้ห้ามยุบ เพราะคุณเป็นผู้อำนวยการกอรมนเองคุณไม่มีสิทธิ์จะพูดในเรื่องนี้ คุณเศรษฐาต้องระมัดระวังตัวเองนะครับให้ดีว่าคุณเนี่ยเป็นผู้อำนวยการกอรมน อย่าพูดเรื่องนี้อีก เพราะประชาชนเขากำลังแสดงความเห็นกันเรื่องนี้อยู่ นะครับในฐานะผู้อำนวยการกอรมนคุณทำได้แค่เดียวอย่างเดียวคือฟัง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 แล้วก็ฟังประชาชนทำได้แค่นั้นทำอย่างอื่นมากกว่านี้ไม่ได้ครับคุณเศรษฐา นะครับเรื่องของกอรมนที่กำลังจะมีการ รณรงค์นะครับแสดงความเห็นกันเนี่ยนะครับ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับเขาก็ออกมา แสดงความเห็นกับเรื่องนี้นะครับด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ความเห็นคุณวิโรจน์นั้นก็เป็นความเห็นที่แน่นอนว่าก็ ดุดันเข้มข้นสไตล์คุณวิโรจน์แต่ว่าเป็นการเข้มข้นที่มีหลักการนะครับไม่ได้เป็นการเข้มข้นแบบที่ไม่มีหลักการหรือเป็นการเข้มข้นแบบแสดงความเห็นด้วยเปลือยนะครับคุณวิโรจน์เขาออกมาบอกว่านะครับเรื่องของกอรมนวันนี้เนี่ยนะครับ จะยุบหรือไม่ยุบเนี่ยก็ เรื่องหนึ่ง นะครับจะยุบไม่ยุบเนี่ยก็เรื่องหนึ่งจริงๆคุณวิโรจน์ก็เอาข้อความนี้มาจากเพจ Thai Armed Force นะครับซึ่งเขามีการ โพสต์รูปเอาไว้นะครับของเพจเขานะครับว่าเรื่องของกอรมนเนี่ยจะยุบหรือไม่ยุบก็แล้วแต่แต่บทบาทกอรมนแบบที่เป็นอยู่อย่างตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วจำเป็นจะต้องมีการปรับบทบาทของกอรมนเพจ Thai Armed Force ก็เป็นเพจซึ่งสนใจเรื่องทหารนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของทหารมานานก็มีการโพสต์ข้อความนี้เอาไว้นะครับว่ากอรมนจะยุบหรือไม่ก็เรื่องหนึ่งแต่กอรมนจะทำงานแบบเดิมต่อไปเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเพจนี้เขาโพสต์ไว้ว่าอย่างไรนะครับพอเพจนี้เขาโพสต์แบบนี้เนี่ยนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนี่นะครับเขาก็เลยออกมาแสดงความเห็นกันนะครับว่าเนี่ยนะครับกรณีเรื่องของการยุบกอรมนนั้นจริงๆเรื่องหลักการไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยกอรมนตามกฎหมายสถานะตามกฎหมายนั้นเป็นเพียง หน่วยงานที่ไม่ได้มีความใหญ่โตอะไรมากมายนะครับในความเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมากมายเนี่ยนะครับกอรมนมีอำนาจที่เป็นจริง ใหญ่เกินกว่า สถานะทางกฎหมายของตัวเองออกไปมากนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยบอกอย่างนี้ว่า ในกรณี ของกอรมนใช้เม็ดเงินภาษีประชาชนประมาณ 7-8 พันล้านบาทนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาการปฏิบัติหน้าที่ของกอรมนเองเนี่ย เกินเลย นะครับทำตัวใหญ่โต OR นะครับใหญ่โตอันนี้วิโรจน์ไม่ได้พูดนะครับผมพูดเองนะครับให้เห็นท่านผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นว่าวิโรจน์เขาบอกว่ากอรมนเนี่ยเม็ดเงินประมาณ 7-8 พันล้านบาท แต่ว่ากอรมนเนี่ย ขยายกรอบอำนาจตัวเองมั่วซั่วคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน ขัดขวางการพัฒนาสังคมร่วมสมัยเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ แล้วก็ พรรคก้าวไกลนะครับคุณไกรกล้องเนี่ยก็มีการเปิดประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันว่าปี 66 เนี่ยกอรมนได้งบไป 7,700 ล้านบาทเป็นงบบุคลากร 780 ล้านบาทงบแก้ปัญหาภาคใต้ 1,400 ล้านบาท นะครับ นี่แหละคือความพิรุธของเรื่องนี้นะครับดังนั้นเพจไทยอาร์มฟอร์สเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามแบบที่ให้ท่านผู้ชมเห็นสักครู่นี้ก็คือว่าปัญหาตอนนี้คือตกลงคุณจะมีกอรมนหรือเปล่าเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะแต่ที่แน่ๆคือการมีหรือไม่มีของกอรมนเนี่ยมัน เป็นสัญญาณว่าเรื่องใหญ่มากกว่านั้นคือการปรับบทบาทกอรมนเนี่ยนะครับมัน จะต้องเกิดขึ้นกอรมนจะทำบทบาทแบบที่เคยทำอยู่ในช่วงที่ผ่านมาต่อไปเนี่ย ไม่ได้ต่อไปอีกแล้วนะครับบทบาทของกอรมนจำเป็นจะต้องมีการปรับนะครับนั่นก็คือนอกจากพื้นที่3จังหวัดหลายเรื่องของบทบาทกอรมนก็ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นงานด้านมวลชนไม่ประสบความสำเร็จนะครับมีการทำงบประมาณโฆษณาชวนเชื่อนะครับ Facebook เคยออกมาเปิดโปงว่าต้องลบบัญชีจำนวนมากของกอรมนที่พุ่งเป้าไปใน3จังหวัดภาคใต้ทั้งที่จริงๆหน่วยงานอื่นสามารถทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็กอรมนเองก็มีการเป็นเครื่องมือทางการเมืองโจมตีคนที่วิพากษ์วิจารณ์กองทัพและรัฐบาลอย่างต่อเนื่องทั้งที่จริงกอรมนมีไว้เพื่อ ในช่วงที่ประเทศไทยมีคอมมิวนิสต์เท่านั้นเองนะครับ หลายครั้งกอรมนไปยุ่งเรื่องของคิวลอตโต้ภูเก็ตก็มีไปยุ่งกับปัญหา sex toy ต่างๆก็มี เพราะฉะนั้นบทบาทกอรมนเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่วันนี้มีการพูดกันนะครับแต่ว่าท่ามกลางสังคมที่มีการพูดกันนะครับท่ามกลาง การล่ารายชื่อประชาชนนะครับเพื่อแสดงความเห็นในสภา ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่ควรจะยุ่งเลยนั้นคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งก็เป็นประชาชนหนึ่งคนเท่ากับคนอื่นนั้นออกมาประกาศ นะครับในเวลาที่เขากำลังรับฟังความเห็นประชาชนอยู่ว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมนจะไปยุบเขาทำไม นี่คือการแสดงความเห็นชี้นำสังคมในฐานะผู้อำนวยการกอรมนเองหรือเปล่า